นี้นะครับ เป็นปัจจัยจากหลวงพ่อตู่ธรรมวโรและคณะศิษย์วัดอาจาโรรังสี อยู่ที่ 12,000 บาท ของคณะญาติโยมอีก 8,565 บาท รวมเป็นปัจจัยทั้งหมด 20,565 บาทครับผม กับของพระครูบวรธรรมกุลจากเจ้าคณะอำเภอขยัคฆภูมิพิสัยนะครับ อีก 5,000 บาทครับผม
ขอโอกาสหลวงปู่พาหมู่กับญาติโยมคารวะครับผม กราบ อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปะกนมการังกโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเทเรปมาเทนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพบังอปราทังขมาตุโนพันเต มหาเทเรปมาเทนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพบังอปราทังขมาตุโนพันเต มหาเทเรปมาเทนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพบังอปราทังขมาตุโนพันเต หมอบกราบลง
อะหังขมามิ ตุมเหหิปิเมขมิตบัง
ขมามะพันเต
เอวังโหตุเอวังโหตุโยจะปุเบปมัชชิตวาปัสสะโสนปมัสสติโสมังโลกังปภาเสติอภามโตวจันติมา อภิวาทนาสีลิสเนจังมุทาปจายโน จตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลั
สาธุพันเต
ง โอ้ญาติโยมมาหลายมื้อนี้เนาะ มาหลายบ้าน
มาหลายบ้านครับผม
มาหลายบ้านมาร่วมกัน
อำเภอพันนา บ้านข้างขาอำเภอเมืองก็มีอำเภอพังโคนก็มีมาจากหนองคายก็มีผม
มาร่วมกัน มาหลายทางเนาะ ละพากันทำคุณงามความดีเด้อญาติโยม พากันทำบุญในพรรษา ในพรรษาเนี่ยมีศีลอุโบสถประจำทุกวันอุโบสถ แล้วก็มานั่งสมาธิภาวนา อยู่ที่วัด ทำจิตให้มันสบาย จิตใจนะเป็นของสำคัญ ถ้าจิตใจไม่สบายก็เดือดร้อนไปหมดนั่น ความร้อนมันก็ร้อนออกมาจากใจก่อน ใจดีใจเย็นสบายใจสบายก็ กายก็สบายด้วยนะ พากันตั้งใจทำคุณงามความดี นั่งสมาธิภาวนาทุกวันทุกวัน ภาวนาพุทโธพุทโธนะ เอาคุณพระพุทธเจ้าไว้ที่ใจ คุณพระธรรมไว้ที่ใจ คุณพระอริยสงฆ์ไว้ที่ใจ นั่นแหละเป็นที่ระลึกเป็นสรณะที่พึ่ง ของใจของใจของเราพวกเราทุกคน พากันทำเอาทุกวันทุกวัน บุญมันเกิดขึ้นที่ใจแหละ ใจมันมีความเลื่อมใสมีความยินดี ในศีลในธรรม ใจก็เย็นใจก็สบาย พากันทำเอา ได้ ถ่ายคู่มือถ่ายรูปไปด้วยเนาะ เอาละ เขามาใกล้ดังเลย มาหลายบ้านมาร่วมกัน ในพรรษา ไปคารวะครูบาอาจารย์ในสถานที่ต่างๆแต่ก่อนก็เหมือนกันแหละ ผมก็พา ญาติพาโยมไปคารวะหลวง ปู่ฟั่น ไม่ได้ขาดแล้วไปหลวงปู่ฟันหลวงปู่เขา หลวงปู่เทศ ทุกวันนี้ครูบาอาจารย์ ผู้ใหญ่ก็ มรณภาพไปหมดแล้วยังเหลือแต่ รุ่น เหลือแต่รุ่นนี้ รุ่นนี้ก็ไม่กี่องค์นี่ ก็จะหมดแล้ว
นิมนต์หลวงปู่ดำรงธาตุขันธ์สัก120นะผม
ฮะ
นิมนต์ให้ดำรงธาตุขันธ์120 ปีให้ลูกหลานได้มากราบมาไหว้ เอาเท่าพระมหากัสสปะพระอานนท์ก็ได้
โอ้ก็แล้วแต่ลมมันจะพาอยู่
หลวงปู่บอกแล้วแต่ลมจะพาอยู่
ลมมันพาอยู่ ลมมันพาไปก็ไป
ผม
กันตั้งใจภาวนาเด้อญาติโยม ทำจิตให้มันสบาย ภาวนาพุทโธพุทโธ ก่อนจะนอนก็นั่งสมาธิภาวนาพุทโธก่อน ค่อยพักผ่อน ถ้าเราไม่ทำมันบุญมันก็ไม่เกิดได้ บุญมันเกิดขึ้นที่ใจได้ แต่ใจดีใจสบายก็เป็นบุญเป็นกุศล ใจมันเดือดร้อนใจมันไม่สบายก็เป็นบาปเป็นกรรมนั่น สร้างคุณงามความดีให้มันเกิดขึ้นที่ใจของเรานั่นแหละ ใจเป็นผู้มันเป็นผู้รับทุกอย่างในใจ ภาวนาก็ภาวนาลงหาใจ กำหนดใจให้มันนิ่ง อยู่ในอารมณ์เดียวก็ใจเป็นสมาธิก็เสียนสบายแล้ว พากันทำเอาเด้อ ให้บุญมันเกิด ขึ้นที่ใจเราแล้ว มารวมกันหลายบ้านเนาะ
นะก็กราบลาให้หลวงปู่พักผ่อนนะ
นะ
เอานะญาติโยมกราบลาให้หลวงปู่พักผ่อนเนาะ เอาญาติโยมกราบก่อนญาติโยมกราบลาหลวงปู่ก่อนแล้วขึ้นรถนะ ไปพบกันวัดถ้ำเป็ดนะวัดล่างนะ ญาติโยมกราบ ขอโอกาสกราบลาหลวงปู่ ขอบคุณปู่มากครับผม แล้วมากราบ